เรามาถึงวิดีโอหมายเลข5นะครับยืนยันนะครับว่าการที่ญาติทำการบ้านตั้งแต่วิดีโอหมายเลข1จนถึงหมายเลข7มีความสำคัญมากๆนะครับในการที่จะไปพัฒนาใจพัฒนาตนเองพัฒนาทีมและพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงนะครับคือต้องทำการบ้าน ถึงจะเข้าใจนะครับขอเข้าประเด็นวิดีโอหมายเลข5เลยนะครับอย่างวิดีโอหมายเลข4เนี่ยผมได้เกริ่นไปว่า สิ่งที่มีผลต่อเรานะครับทั้งหมดตั้งแต่เราเกิดเนี่ย ท้ายสุดแล้วชีวิตเราจะไปสู่วังวนรูปแบบหนึ่ง ซึ่งวังวนนั้นนะครับมันจะพาเราไปดีขึ้นหรือพาเรา เสื่อมถอยลง ท่านตอบเองนะครับเพราะมันคือวังวนชีวิตของท่านเองนะครับท่านสามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วไปทำการบ้านวิดีโอต่างๆเพื่อ ตอบเองและไปต่อเองเพราะหลังจากนี้เนี่ยผมจะเฉลย ด้วยถ้อยคำง่ายๆ นะครับ ก่อนนะครับผมเริ่มเฉลยแล้วนะอ๋อ บางครั้งเราอยู่ในวังวนที่มันไม่เคยไปถึงผล คำว่าเคยถึงผล นะครับ อยากให้ญาติเอาไปขยายความด้วยตนเองแล้วก็นำมาไปพัฒนาวังวนชีวิตขาขึ้นของตนเองและหมู่คณะได้เลยนะครับจากนั้นครับคำหนึ่งที่อยากให้เติมเข้าไปก็คือ เคยลึกซึ้งถึงผล คำต่อไปก็คือเคยลึกซึ้งถึงผล จากนั้นครับคำว่าดลบันดาล การที่เราสามารถที่จะสื่อสารก็คือเราบอกกันแหละบอกตนเองบอกผู้คนบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราต้องการแบบนี้ขอกันตรงๆ เป็นยังไงครับความสามารถในการดลบันดาล ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะดลบันดาล ให้กับตัวท่านเองด้วยอะไร นะครับ อย่าลืมนะครับ วังวนที่เป็นอยู่ตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ อ๋อมันไม่ไปถึงผลมันอยู่แค่นั้น เราได้มาง่ายๆ การที่ไปดูวิดีโอทำ11สิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้แล้วอีก5ปีจะขอบคุณตนเอง ท่านไปดูมาจริงหรือยัง นะครับ เคยลึกซึ้งถึงผลเคยลึกซึ้งถึงผล การที่เราสามารถที่จะดลบันดาล ให้กับตนเองได้ให้กับพวกพ้องกันเองได้แน่นอนครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลอยู่แล้ว แต่ตัวเราเอง ต้องร่วมดลบันดาลด้วย ถ้าพวกเราร่วมดลบันดาล มันจะง่ายกว่าไหม ทั้งหมดครับเป็นโจทย์ครับ ก็ผมก็จะบอกต่อวิดีโอหมายเลข1หมายเลข4และหมายเลข5มันสั้นดีครับ แต่ เปิดโอกาสให้ญาติทำการบ้านเองเพราะคุณสมบัติของคนที่ไปทำด้วยตนเองเนี่ยมันเหมือนกับ คนประสบความสำเร็จมากมายที่ประสบความสำเร็จแบบต่อยอดต่อเนื่องเนี่ย ทั้งหมดจุดสำคัญก็คือการไปทำด้วยตนเอง ผมอยากให้ญาติไปสัมผัส ประสบการณ์เหล่านั้นด้วยตนเอง ชื่นใจเองภูมิใจเองนะครับ ถึงได้บอกต่อแค่วิดีโอหมายเลข1หมายเลข4และหมายเลข5ไป เพราะว่า มันกระชับ นะครับ มันสั้นนิดเดียวนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้ไปดูวิดีโอหมายเลขอื่นประกอบด้วย ขอบคุณครับ